ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับบอสโจโยมนินทร์เคลื่อนไหวถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ ล่าสุดทุกคนพ่อโจครับโพสต์รูปลูกสาวรูปนี้เลยนะครับ พร้อมเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าขวัญใจมหาชนผุนเดนี่แบ้น้อยนั่นเองครับทุกคน เอ๊ะอยู่ดีๆพ่อโจโพสต์รูปลูกสาวขึ้นมาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับหรือเปล่าในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าพ่อโจเนี่ยเซอร์ไพรส์ทุกวันจริงๆครับทุกคนอย่างก่อนหน้านี้ก็ออกมาประกาศครับทุกคนว่าพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ทีมงานคายอ้อจะไปร่วมรายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าลุ้นกันวันต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจับสังเกตครับเพราะว่าวันนี้มีหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนคนแรกเลยก็คือพ่อโจนี่แหละพ่อโจคือโพสต์แบบนี้หรือว่าจะเป็นอารมณ์แบบภูมิใจในตัวลูกสาว หรือว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับเร็วๆนี้หรือเปล่าครับทุกคนมีอะไรให้ลุ้นกันตลอดเวลาเลย อยู่ดีๆพ่อโจก็โพสต์บอกว่าขวัญใจมหาชนผุนเด้นี่แบ้น้อยครับทุกคนแน่นอนว่าปัจจุบันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็เป็นขวัญใจมหาชนอยู่แล้วใช่ไหมครับเรียกได้ว่าตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆ ทั้งการแสดงภาพยนตร์คายอ้อรวมถึงการแสดงละครทางช่องวัน และน้องเนี่ยก็โอ้โหไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน เอฟ ซี แฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจในทุกๆที่ครับทุกคนหรือพ่อโจภูมิใจในตัวลูกสาวเฉยๆอันนี้อุ้มไม่แน่ใจ แต่วันนี้ทุกคนอุ้มข่าวกระแสเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรไปจับสังเกตนะครับสองคนด้วยกันที่ได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่อันนี้ก็ก็เดานะ อาจจะเป็นคนละเรื่องก็ได้นะครับทุกคนอันนี้แค่เอามาเชื่อมโยงกันเฉยๆนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ นอกเหนือจากพ่อโจแล้วก็มีพี่ซีเกม ช่างแต่งหน้าคิวทองของเรา ช่างแต่งหน้าคิวทองพี่ซีเกมได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งครับ โดยการแคปรูปสนทนามีการโทรคุยกันนะครับ และพี่ซีเกมก็บอกว่าบอสน้อยเนี่ยมีการสายด่วนไปถึงอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องใหม่ครับทุกคนพี่ซีเกมเกิดอะไรขึ้น พี่ซีเกมบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีการวิดีโอคอลหา มีการโทรหานะครับ แล้วก็อ่าเหมือนกับมีการพูดคุยกัน รับทราบครับบอสน้อย พี่ซีเกมเผยแบบนี้ หรือว่าอาจจะมีอะไรด่วนๆหรือเปล่าครับทุกคน มีอะไรด่วนๆไหมอ่ะนะฮะอาจจะมีการแบบไปร่วมงานอะไรหรือเปล่า เป็นการรับเชิญอะไรหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันนะครับทุกคน หรือจะเป็นการไปร่วมรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะเดากันอีกแหละนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนอกเหนือจากพี่ซีเกมแล้วครับทุกคนวันนี้ไปสืบมาให้ทุกคนดูแล้วนะครับนั่นก็คือพี่แบงค์ร้อยนะครับทุกคนพี่แบงค์ร้อยมีการโพสต์รูปชุด แต่อันนี้ต้องต้องขอเรียนแบบนี้ก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ใช่พูดถึงเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้นะครับทุกคนพี่แบงค์ร้อยเนี่ยมีการโพสต์เป็นรูปชุด เป็นรูปชุดนี้เลยครับทุกคนสวยงามมากๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนอ่าเป็นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่จะไม่เห็นสวยมากเป็นชุดแบบโกโกรนะครับ เป็นชุดแบบชมพูทองชุดนี้เลยทุกคน เนี่ยพี่แบงค์ร้อยบอกว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาล เราคิดว่านะ จะเป็นชุดปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า พี่แบงค์ร้อยบอกว่าส่งท้ายปิดฤดูกาลอารมณ์แบบโกโกรสวยไหมครับ พอจะเดาออกไหมว่าเป็นชุดของใคร แต่รายละเอียด detail คือน่ารักเนาะ แล้วหุ่นนี้คือแบบหุ่นอุ๋งอิ๋งเลยนะ <laughs> และนี่คือหุ่นอุ๋งอิ๋งเลยนะ นะครับ ทุกคนอาจจะเดาไม่ถูกหรือ จะเป็นงานรับรางวัลอะไรหรือเปล่า อันนี้เชื่อมโยงนะทุกคนหรือจะเป็นชุดปิดฤดูกาลนี้ก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าคือแบบโพสต์ประติดประต่อกันมากเลยพ่อโจบอกว่าขวัญใจมหาชนผุนดีนี่ แบ้น้อย และหลังจากนั้นก็คือช่างแต่งหน้าครับ ช่างแต่งหน้าพี่ซีเกรมครับ บอกว่าโอเคครับบอสน้อยนะครับ แล้วก็มีทางด้านพี่แบงค์ร้อยก็โพสต์รูปชุด ทุกคนครับนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆกับคำว่าบอสโจโยมานินนะครับบอสโจโยมานินนามวงศาของเรานะครับ เนาะทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเนาะให้ทุกคนทายเอามาดูแล้วกันว่าพ่อโจแบบอาจจะอารมณ์คิดถึงลูกสาวเฉยๆหรือว่าพี่โดมพี่ซีเกมอุ๋งอิงอาจจะโทรไปจองคิวในช่วงวันปิดฤดูกาลก็ได้ หรือว่าชุดของพี่แบงค์ร้อยก็อาจจะไม่ใช่ชุดอุ๋งอิงก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ครับทุกคนเข้าไปกลุ่มปิดไปรอในกลุ่มปิดหรือยังครับในเดือนมิถุนายนนี้ใกล้แล้วนะนะทุกคนกับกับอ่าเขาอุ้มมองว่าเราไป support กลุ่มปิดกันเยอะๆนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยองค์กรเขา จะได้พัฒนาต่อไปในเรื่องของแสงสีเสียงเวทีต่างๆเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนและที่สำคัญเลยคืออุ๋งอิ๋งในกลุ่มปิดน้องก็ทำเต็มที่แล้วก็เซอร์ไพรส์พ่อๆแม่ๆจริงๆและเชื่อว่ากลุ่มปิดจะแตกอย่างแน่นอนคาดว่าล้านแตกอย่างแน่นอนครับทุกคนเผลอๆมีอาจแตะสองล้านครับทุกคนปิดฤดูกาลเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยอุ๋งอิ๋งจะได้รับมาลัยล้านแล้วก็มีทางด้านโตเกียวมิวสิกด้วยที่มารับเชิญ นะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเอาเรื่องราวของ <laughs> เอาเรื่องราวดีๆของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสดูทุกคนแบบจับพิรุธกันนะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆพ่อโจก็โพสต์ถึงลูกสาวแล้วต่อมาด้วยพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยพี่แบงค์ร้อย นะครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสได้เรียนให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่า นะครับว่าแบบมีการโพสต์แบบถึงน้องเราก็มาติดประติดประต่อกันเนาะในฐานะแฟนคลับเราก็มาประติดประต่อกันเนาะหลายคนก็ส่งมาบอกว่าเอ้ยเป็นเรื่องราวเดียวกันหรือเปล่าก็อาจจะคนละเรื่องก็ได้นะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อๆแม่ๆด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีอะไรอุ๋งอิงรู้สึกว่าจะกลับ ศรีสะเกษเนาะทุกคนน้องกลับศรีสะเกษแล้วในช่วงนี้วันนี้ก็เห็นแบบว่ามีแฟนๆแบบส่งมาให้ดูก็คือวันนี้ชุดใหม่มาเต็มเลย สำหรับอุ๋งอิ๋งเป็นชุดออกงานนะครับทุกคนเผลอๆพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเตรียมออกงานที่โซนอีสานเนาะในการโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อนะครับในช่วงนี้ก็เห็นพ่อโจคือ plan เอาไว้ก็คือมีคิวทั้งถ่ายเป็นรายการทีวีต่างๆพบปะสื่อดังแล้วก็เห็นบอกว่าคิวงานที่จะไปพบปะเหล่าบรรดานักเรียนนักศึกษาด้วยเนี่ยอันนี้ก็มีเช่นเดียวกันอาจจะเป็นในโซนของอีสานหรือเปล่าอันนี้ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้บอสโจก็คือเก็บทุกเม็ดจริงๆสำหรับรายละเอียดภาพยนตร์คายอ้อเนาะซึ่งพ่อโจตั้งใจมากๆแล้วก็เพิ่งมีการประชุมล่าสุดนี้เห็นบอกว่าประชุมอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินแล้วก็จะมีการจัดงานเป็น gala premiere ครับทุกคนในกรุงเทพมหานครครับกับรู้สึกว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิหรือเปล่าทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับเห็นเห็นหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจัดงานที่กรุงเทพมหานครพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะตามไปกันเยอะเช่นเดียวกัน นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจ นะครับให้กับอุ้มอิ่มด้วยนะครับ เนาะทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มด้วยนะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับทุกคนวันนี้พ่อโจบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือขวัญใจมหาชนเด้นี่อาจจะเป็นอารมณ์ภูมิใจลูกสาวก็ได้สำหรับพ่อโจครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะครับก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความระมัดระวังเช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ